สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารค่ำค่ะ วันนี้คุณแม่จะต้มฟักค่ะ นี่เลยค่ะ ต้มจืดฟักใส่ไก่ค่ะเพื่อนๆ ต้มจืดฟักใส่ไก่ค่ะ นี่เลยเนื้อไก่ของเรา เดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ก็ใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ฟักลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ฟักตามลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะตุ๋นไว้ให้เขาเปื่อยค่ะ เขาก็จะสุกพร้อมกันนะคะทีเนี้ย ผักแฟง ตัวสุดท้ายเราก็จะใส่ผักชีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทอดหมูนะคะ ลูกชายจะกินหมูค่ะ หมูทอดน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิ เดี๋ยวเราปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีนึงนะคะ นี่เขายังไม่สุกค่ะ นี่เลยค่ะ ต้มจืดฟักของคุณแม่ค่ะ ใส่ไก่ค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ วันนี้ลูกชายนะคะ ต้องทำกับข้าวให้ลูกชายกินยามเย็นค่ะ เพราะว่าลูกชายจะไปทำงาน1 ทุ่มนะคะ วันนี้ลูกชายไปเร็วจ้ะ ก็เลยทำกับข้าวให้กินก่อน ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักชีลงไปเดี๋ยวรอให้สุกดีๆอีกหน่อยค่ะ นี่เลย ฟักใส่ไก่ของคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดหมูกันค่ะเพื่อนๆ หมูคุณแม่หมักเอาไว้นะจ๊ะ ลูกชายจะกินหมูทอดตำจิ้มน้ำพริกค่ะ จิ้มน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย น่ากินเลยค่ะเพื่อนๆ เหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆหมูทอดเหลืองแล้วค่ะ คุณแม่ก็ตำน้ำพริกกะปิไว้แล้วนะคะน้ำพริกกะปิลูกชายอยากกินค่ะ ลูกชายอยากกินน้ำพริกกะปิอีกแล้ว หมูทอดน่ากินค่ะเพื่อนๆ ปิดแก๊สก่อน นี่เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะหมูทอดจิ้มน้ำพริกกะปินะคะเข้ากันค่ะ น้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยนะคะฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราได้ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะ ต้มจืดฟักเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมาเลยค่ะรอบเย็นค่ะ อาหารค่ำนะจ๊ะหมูทอดจ้า แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิตำน้ำพริกกะปินะจ๊ะจิ้มหมูทอดจ้ะ ก็มีไก่รวนนะคะมาค่ะ คุณแม่อาบน้ำเรียบร้อยอีกแล้ว ซดน้ำก่อน ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ หมูทอดก่อนเลยค่ะ หมูทอดกับน้ำพริกกะปิค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆอาหารเย็นค่ะ แม่ก็ต้องใส่เป็นปินโตให้ลูกชายค่ะเพื่อนๆ ลูกชายจะไปทำงานตอน1 ทุ่มนะคะวันนี้ อร่อย ต้มฟักอร่อยค่ะเพื่อนๆฟักแก่ด้วย ไก่รวนของเราก็ยังเหลือนะคะไก่รวน จิ้มน้ำพริกได้ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ หลานสองคนก็ยังไม่มาค่ะ คุณแม่ก็ว่าจะดูอาการตัวเองยังไม่อยากให้หลานมาค่ะ กลัวเราเป็นโควิดแล้วหลานจะติดค่ะ แล้วเราไปที่สุ่มเสี่ยงค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขออนุญาตทานข้าวก่อนนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมคุณแม่ขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะเพื่อนๆใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คุณแม่ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย